สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทั้งหลายแหล่นะคะ วันนี้ป้าคำใสจะมาทำคลิป นอนไปนอนมาก็ คิดอยากทำคลิปนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีเอาของมาให้นะคะ แต่ว่าลูกชายก็เปิดก่อน ตอนที่ป้าคำใสไปโรงพยาบาลนั่นแหละ มาก็มี อ่า มีลูกเสี่ยวก็มาเยี่ยมนะคะ ชาวบ้านกุนบุญก็มาเยี่ยมก็ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้ป้าคำใสก็ดีขึ้นเยอะนะคะ ก็เลย มีแรง <coughs> มีแรงก็เลย อยากทำคลิปแต่ ส่วนมากก็กินไปหมดแล้วค่ะ <laughs> นะคะ ก็เหลือ อ่านมก็ อ่าตั้ง กี่แพ็คเนาะจำไม่ได้นะคะ ก็เหลืออยู่หนึ่งอันนี่แหละ ก็ป้าคำใสจะกิน อ่าคือโอวัลตินนะคะ โอวัลตินเนาะ แล้วก็ เหลือ อ่ะนมนี้เหลือแค่นี้ละค่ะ แจกอ่าคนที่มาเยี่ยมด้วย ก็ ลูกกินด้วยป้าคำใสก็กินด้วย อันนี้ก็จะกินอีกด้วยนะคะ กินไปกินมาก็มีแรงนะคะ แล้วก็ มีไมโล อ่า เขาเรียกว่าอะไรเนาะนี่นะ อ่า วิตามิน บี สูงนะคะ โปรตีน หน่วยสิบร้อยพันสามพันพูน อ่านี่ค่ะแคลเซียมสูง อันนี้ก็หนึ่งอ่าหนึ่งห่อนะคะ แล้วก็ ห่อที่สอง เอฟ ซี ส่งมาให้ผู้ใหญ่ใจดี อ่ารู้ อ่าแบบว่ารู้กัน อ่าดูหน้าแล้ว รู้ว่าขนตากี่ซีก อ่าขนคิ้ว กี่เส้นนะคะ เราเคยรู้จักกันมาตั้งแต่อยู่กกอกแต่เขาไม่ให้เอ่ยนาม ก็ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับโอวัลตินนะคะ แล้วก็มีตัวนี้ด้วยนะคะ นมนี้กินจนหมดแล้วไม่รู้ว่ากี่กล่องนะคะก็กินหมดแล้ว แต่วันนี้ใจดีนอนไปนอนมาเขาก็ไม่ไม่บอกเขาก็บอกว่าไม่ต้องทำคลิปนะคะ แต่ป้าคำใสก็อยากทำนะคะ แล้วก็มีอะไรอีกเนาะเออยา ที่แก้ปวดนะคะ อ่าปวดตรงข้อตรงอะไรก็ทาได้นะคะ อันนี้ก็เหมือนกับว่ามีห้าอันนะคะ ห้าอัน แล้วก็มีที่ป้าคำใสชอบที่สุดนะคะ ก็มีผักดองนะคะ นี่ค่ะเขาเรียกว่า ผักกาดดอง อ่า เผ็ดหวานนะคะ ก็กินกับข้าวนะคะ อันนี้ก็เหลืออยู่กี่อันเนาะ เพราะว่าเขาเขาบอกว่าป้าคำใสชอบมาก เขาก็เลยลูกก็ไม่กินนะคะ ลูกก็เก็บไว้ให้ ก็เหลืออยู่ขนาดไม่กินนะคะ ขนาดไม่กิน อันนี้สามอันสี่อันก็เหลืออยู่เจ็ดอันนะคะ เหลือเจ็ดอันอันนี้นะคือเขาจะไม่ค่อยแตะหรอก เพราะว่าป้าคำใสชอบมาก แล้วก็มีโอวัลติน มียานะคะ ยาทาที่ว่ามันปวดตรงไหนก็ทาตรงนั้นนะคะ แล้วก็ยาหม่องนี้ก็ยังไม่หมดนะคะ สมุนไพรสดนะคะ สมุนไพรสด อ่า สมุนไพรสดเลยนะคะ ก็ทานี่ก็ปวดตรงไหนก็ทานะคะ คือมดกัดหรืออะไรกัดนี่ก็ทานะคะ ก็วันนี้ป้าคำใสดีขึ้นมาก สงสัยว่าจะไปลำก็อาจจะลำได้นะคะ ก็เลยรอดูก่อน แล้วก็กินนมไปเรื่อยๆ แต่คุณหมอบอกว่าไม่ต้องกินหวานนะคะ แต่ป้าคำใสก็ขโมยกิน อ่าวันหนึ่งจะกินอยู่กล่องหนึ่งนะคะ ก็ดูดทีละน้อย ก็จิบน้ำเข้าไป เหลืออยู่อย่างเดียว ป้าคำใสเจ็บอยู่ที่ซี่โครง แล้วก็นมด้านขวานะคะ ลึกๆ เหมือนมันเป็นรัง เหมือนเป็นรังแตนที่แขวนอยู่ข้างในนะคะ คือเราจะลุกจะนั่งจะยืน หรือตะแคงมันปวดมาก แล้วก็ที่คุณหมอฝากถึงนะคะ ที่ป้าคำใสว่าโอ้ย ให้อะไรไม่ให้นะคะ อ่าห่อยานี่เหมือน เหมือนหมอนที่หนุนเลยล่ะ ห่อยาที่กินแต่ละวันนะคะ อันนี้ สำหรับโรงพยาบาลเต่างอยนะคะ ตัวนี้ แล้วก็มีอีกหนึ่งตัวนะคะ ก็คือ โรงพยาบาลศูนย์ อ่าสกลนครนะคะ ก็ห่อนี้ละค่ะ อันนี้ก็คือ เก้าพันห้าร้อย นะคะ ตัวนี้ แปดพันห้าร้อย นะคะ ก็เลยบอกว่า โอ้ย ป้าคำใสที่ อยากกินนี่ก็คืออยากกินเนื้อ กิน ปลาแห้ง ไม่อยากกินยานะคะ ก็ขอให้ ท่านปู่ปาริจิตนาคราช ท่านปู่ยศสุวรรณ แม่โสระพีโสรดาเจ้านางสองพี่น้อง ปู่ดำปู่ทองปู่จำลอง ขอให้ ขอป้าคำใสขอวิงวอน ขอให้หายไวๆ จะได้ไปรำถวายปู่ อ่านะคะ พรุ่งนี้ หรือเมื่อลืนนี้นะคะ ขอให้นอนตอนเย็นนี้ขอให้หาย ถ้าหายก็จะไปพรุ่งนี้เลยนะคะ ไปรำถวายปู่ ก็คิดถึงปู่ คิดถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อยู่ในนาลุงป้าอยู่นะคะ แล้วก็คิดถึงเพื่อน YouTube ทุกคนนะคะ อยู่ไกลอยู่ใกล้อยู่แถว ไหนก็ช่างคิดถึงอยู่ตลอดเวลา แต่ป้าคำใสก็เหนื่อยก็ตื่นมาก็กินยา นอน พักผ่อน ตื่นมาก็หากินนม กินยาเข้าห้องน้ำ เดินให้มันตรงๆ แต่เดี๋ยวนี้ยังเดินยังไม่ตรงอยู่นะคะ ก็ ขอบคุณมากๆนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีที่ซื้อ โอวัลตินมาให้ป้าคำใส ที่ไม่ประสงค์ออกนามก็ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงปกปักรักษา ขอให้อายุมั่นขวัญยืน ขอให้ร่ำร่ำรวยรวย ถูกหวย อ่าลอตเตอรี่ อ่าทุกงวด ขอให้ เงินไหลนองทองไหลมา ขอให้เงินข้าวเหมือนหาฝนเด้อ ผู้ใหญ่ใจดีคนนี้ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ ตลอดปีตลอดไป รักคิดถึง ตลอด ปีตลอดไปทุกลมหายใจนะคะ เข้าใจไว้ด้วยว่าเพื่อนคนนี้ก็รักเจ้าเหมือนกัน คิดถึงเจ้าแต่ไปไม่ได้นะคะ ก็ ขอบคุณมากๆนะคะเพื่อน ขอให้บุญกุศล หนุนนำ ไปทางไหน อยู่ไหน อ่าอยู่ ไกลหรืออยู่ใกล้ก็ขอให้มีความสุขตลอดปีตลอดไปนะคะ บ๊ายบาย คลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ รักคิดถึงทุกท่าน ถ้าวันไหน อ่าป้าคำใสไม่เจ็บปวด ก็เห็นรอยยิ้มป้าคำใสนะคะ แต่อันนี้ไม่ใช่ว่าไม่เจ็บปวด ก็เหลือน้อยแล้ว ก็อาจจะพรุ่งนี้ก็อาจจะหายนะคะ หรือนอนพักอีกสักหน่อยก็จะหายก็ขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ท่านปู่ปาริจิตนาคราช ท่านปู่ยศสุวรรณแม่โสระพีโสรดาเจ้านางสองพี่น้อง ปู่ดำปู่ทองปู่จำลองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย แล้วก็ฝากไปถึง ทุกทุกท่านนะคะ ทุกทุกช่องอยู่ในใจก็ช่องหนึ่ง อยู่ในใจเสมอ ขอบคุณมากๆนะคะ บ๊ายบายค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตาม อย่าลืมช่องป้าคำใส ชาแนลนะคะ ป้าคำใสชาแนล บ๊ายบายนะคะ ฝากด้วยนะคะ ขอบคุณล่วงหน้าค่ะ